สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแพรจะมาแบ่งปันนะคะ วิธีสร้างแพทเทิร์นกระโปรงทรง A นะคะ พอดีมีน้องนะคะคนหนึ่งนะคะ บอกว่าพี่แพรขา อยากได้แพทเทิร์นไซส์ S นะคะ แพรก็เลย วันนี้ก็เลยมาเน้นเจาะจงไซส์ S นะคะ แต่ว่าจะให้ดีนะคะ ก็วัดตัวเราดีกว่าเนาะเพราะว่าบางคนไซส์ S แต่ว่าไซส์มันอาจจะเพี้ยนเพี้ยนเพิ่มหรือลดอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ก็สัดส่วนก็จะมีประมาณนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้มัน A มากๆเราก็เอาข้างๆนะคะ ออกให้เยอะหน่อยนะคะ วิธีการวัดนะคะก็จะทับพับครึ่งแบบนี้นะคะ จะเป็นผ้าเลยหรือว่าเป็นแพทเทิร์นเลยนะคะ ก็พับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดเส้นเอวสะโพกบนสะโพกล่าง แล้วก็ชายกระโปรงนะคะ ส่วนลักษณะของผ้านะคะ เราก็ดูว่ามันกว้างเท่าไหร่ ลักษณะจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะวัดเอววัด สะโพกบนสะโพกล่างอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน ส่วนชายกระโปรงนะคะ ถ้าเราต้องการให้ A มากๆ เราก็ออกเยอะนะคะ สัดส่วนของไซส์ S นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราก็ได้ผ้านะคะ เราจะสร้างแบบแพทเทิร์นให้ดูก่อนนะคะ สำหรับไซส์ S นะคะ วันนี้นะคะ เราก็จะเอาเอากระดาษนะคะมาพับครึ่งแบบนี้นะคะ เราจะคำนวณแค่ครึ่งซีกนะคะ เราจะวัดทิ้งไว้นะคะหนึ่งบรรทัดนะคะ จากข้างบนเป็นเส้นเอวนะคะ เราก็วัดจากเส้นเอวลงมานะคะสี่นิ้วนะคะ ก็จะเป็นเส้นสะโพกบนค่ะ ขีดตรงเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วัดจากเส้นสะโพกบนลงมาสี่นิ้ว ก็เป็นเส้นสะโพกล่างนะคะ ขีดตรงเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ความยาวของกระโปรงนะคะ ก็วัดได้เลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเอาเท่าไหร่นะคะ นี่แพรจะเอาอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากได้กระโปรงทรง A ที่ยาว เพื่อนๆก็เอาข้างๆออกเยอะหน่อยนะคะ สองนิ้ว สามนิ้ว แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ถ้าสั้นแล้วก็ออกหนึ่งนิ้วก็พอค่ะ ทีนี้เราจะมาคำนวณเอวนะคะ เรามาคำนวณเอวนะคะ เอวที่ได้นะคะ ยี่สิบหกนะคะ แล้วก็บวกกิจหนึ่งนิ้วนะคะ หารด้วยสี่นะคะ หารด้วยสี่เสร็จแล้วมาบวกกิจหนึ่งนิ้วก็เท่ากับ เจ็ดจุดสาม กระเบียดนะคะ หารเส้นสะโพกนะคะ สะโพกเราวัดได้ สามสิบสี่ บวกหลวม หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็หารด้วย สี่ นะคะ เราก็จะได้ แปดจุดห้า นิ้วนะคะ ส่วนไซส์กระโปรงนะคะ เราเอา แปดจุดห้า นิ้วเท่ากับสะโพกก่อน จากนั้นเราก็ขีดตรงขึ้นไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาวัดตรงชายกระโปรงออกไป หนึ่ง นิ้วนะคะ ถ้าเกิดว่าสั้นเอาออก หนึ่ง นิ้วนะคะ ถ้ายาวกว่านี้ต้องเพิ่มอีกนะคะ ทีนี้เราจะมาเชื่อมระหว่างเอวสะโพกแล้วก็ชายกระโปรงได้เลยนะคะ สามจุดนี้ให้เชื่อมหากันนะคะ หรือว่าจะตรงสะโพกจะออกไปนิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ เราจะหาตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ขีดตรงเลยนะคะ จากเอวสะโพกแล้วก็ชายกระโปรงนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นทรง A แล้วนะคะ จากนั้นเรามาหารเอวกันนะคะ มาแบ่งหาเกล็ดกันนะคะ เอวที่ได้มาแบ่งครึ่งก็จะเป็นเส้นเกล็ดค่ะ จะได้อยู่ที่ สามจุดสาม กระเบียดนะคะ จากนั้นนะคะขีดตรงลงมานะคะ จะเป็นเส้นเกล็ดยาวอยู่ที่ สี่ นิ้วครึ่งค่ะ จากนั้นแบ่งออกค่ะข้างละครึ่งนิ้วนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้เรา เพิ่มเกล็ดที่ หนึ่ง นิ้วนะคะ เราจะออกข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง นิ้ว แล้วก็ขีดเชื่อมกันเลยนะคะ เราก็จะได้ครึ่งซีกนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ก็จะเป็น อ่า ก็จะเป็นชิ้นหน้านะคะ แผ่นนี้ก็จะเป็นชิ้นหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสร้าง ชิ้นหลังกันอีกทีนึงนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเกิดว่า ปกติอาจจะจะใช้ ลูกกลิ้งนะคะ กลิ้งแผ่นสีนะคะ แต่ว่ามันจะเห็นไม่ชัด เดี๋ยวแพ็ค เอาเอาปากกาขีดดีกว่านะ จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นชัดนะคะ แล้วก็ วัดจากริมกระโปรงขึ้นมานะคะ ครึ่งนิ้วนะคะ แล้วก็โค้ง ข้างเข้านิดนึง เขาจะได้ไม่หย่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดตามที่เรามาร์กไปเลยนะคะ จุดด้านหน้าของชิ้นหน้าเราจะโค้งลงมานะคะ ครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้แพทจะทำเป็นเหมือนคล้ายๆเหมือนทำสมมุติให้ดูนะคะ ว่ามีขอบเอวนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปตัดออกอีกทีค่ะ สองข้างนี้จะเป็นจุดที่เรา เพิ่มขนาดให้เป็น ให้บานออกเหมือนทรง A นะคะเพื่อนๆ แต่แพรทำสั้นแพรก็เลยเอาออกแค่หนึ่งนิ้วนะคะแต่ถ้าเพื่อนทำยาวหรือว่าจะให้เขา เป็นทรง A มากๆเพื่อนๆต้องเพิ่มเป็นนิ้วข้างละนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วนะคะแล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ แต่อันนี้กระโปรงสั้นนะคะไม่ยาวนะคะก็แพรก็ออกข้างละหนึ่งนิ้วพอค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไป ทำชิ้นหลังกันเลยนะคะ ชิ้นหลังของเรานะคะจะต้องมีสองแผ่นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเราจะต้องติดซิปอยู่ข้างหลังนะคะแต่ว่าเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะทำเป็นซิปข้างนะคะก็ ชิ้นหลังก็จะเป็นหนึ่งชิ้นชิ้นหน้าก็จะเป็นหนึ่งชิ้นนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆนะคะทำติดซิปข้างหลังนะคะก็จะเป็นข้างหลังสองชิ้นข้างหน้าหนึ่งชิ้นรวมก็จะเป็นสามชิ้นนะคะอันนี้แพรก็จะติดซิปข้างหลังเหมือนกันนะคะชิ้นหลังก็เลยต้องเป็นสองชิ้นนะคะ เราก็จะเผื่อไว้นะคะตรงติดซิปนะคะประมาณหนึ่งนิ้วหรือว่า ไม้บรรทัดหนึ่งนะคะก็โอเคแล้วนะคะ ขีดตรงไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ วัดระดับซิปของเราว่าจะใส่ซิปเท่าไหร่นะคะใส่ซิปแปดนิ้วอะไรอย่างนี้ก็มาไปเลยนะคะเราก็วัด จากตรงที่เราขีดนะคะขีดใส่ซิปเข้าไปนะคะวิธีการวัดวิธีการอะไรก็ เท่ากับชิ้นหน้าเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะ หรือว่าจะเราจะไปเพิ่มเกล็ดหน้าเกล็ดหลังให้ยาวสั้น อันนี้คือ ได้เลยนะคะสามารถเพิ่มได้แต่กระโปรงชิ้นนี้นะคะแพรจะเอาเท่ากันเลยนะคะขนาดเท่ากันแผ่นหน้าแผ่นหลังขนาดเท่ากันเลยนะคะ พอตัดเสร็จแล้วก็ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็ไปทาบใส่ผ้าแล้วก็ทำการ เย็บตามที่เรามาร์กไว้ได้เลยค่ะ ส่วนซิปหลังเราจะเย็บตรงนี้ด้านล่างนะคะส่วนข้างบนเราเอาไว้ติดซิปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็แพทเทิร์นกระโปรงทรง A ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆลองไปหัดทำตามดูนะคะอย่าลืมนะคะตรงข้างหน้าเนี่ยค่ะเอาลง ครึ่งนิ้วนะคะ แต่ว่าวิธีอ่าเราก็จะด้านหน้านะคะเราก็จะตัดลงครึ่งนิ้วส่วนด้านหลังนะคะเราไม่โค้งลงนะคะ เราจะเอาตรงเลยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนส่วนอ่าเดี๋ยวส่วนวิธีตัดเย็บเดี๋ยวแพรมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะเพื่อนๆเนาะ เราตัดขอบเอวออกก่อนนะคะถ้าเราเย็บตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยเราค่อยมาใส่ขอบเอวที่หลังนะคะ ขอบเอวก็จะประมาณนิ้วครึ่งนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆว่าชอบขอบใหญ่ขอบเล็กขนาดไหนก็ตามใจได้เลยค่ะ แพทเทิร์นกระโปรงทรง A ของเราก็เสร็จสมบูรณ์นะคะแค่นี้แล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะแพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะช่อง Handmade by Pear แล้วก็เพจตัดเย็บเสื้อผ้าง่ายสไตล์แพรทองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ